จี จี เอ็มเลยเขาตัวเว้น Good game Good game Good game well play ฮะ เอาเลยเหรอ วิ่งเข้าไม้ เฮ้ย มันฉีกเหรอ มันไปไหนอะ ไอ้มันฉีกมาเมื่อไหร่วะมันไม่เห็นรอยเลือดอะ เฮ้ยเอาว่ะ ถ้าปั่นสามน่าจะไม่ทันเสาขาว ถ้าปั่นแยกอย่างน้อยก็น่าจะโดนเครื่องสองเครื่อง เครื่องทางนี้ เอ๊ะ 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 มึงวอนเหรอไอสัตว์ฮะมึงวอนเหรอ มึงวอนเหรอ แล้วมึงวิ่งมาให้กูตีแบบนี้เลยเหรอฮะเพื่อนเอางี้เลยเหรอ วิ่งมาไหนมึงก็โดนกู อีนั่นตกเฟสไปแล้วนะอีซาลีน่า เออ เออล้อเล่นล้อเล่น เกียรติเรียกว่าล้อเล่น เขาเรียกว่าล้อ ล้อเล่งน่ะ ย่อไวเหรอไอสัตว์นะย่อไวเหรอมึงย่อไวเหรอมึงย่อไวเหรอเพื่อนนะมึงย่อไวเหรอ ฮะมึงย่อไวเหรอฮะไอ้เหี้ยกูชอบไอ้สัตว์ balance ไป ไม่มีก็หลังแตก นี่ยังไม่ใช้เสาขาวนะมันน่าจะยังไม่ได้แตะเครื่องมันมันน่าจะหิวกันอยู่ กูรอให้คนช่วยนี่แหละ ก็เลือกเอาจะเอาคนรักกูหรือเอากู <laughs> อะไรของมึงวะ เฮ้ยมันตัดสินใจ regroup กันวะเอาวะ มึงใช่ไหมที่เป็นคนดึงอะฮะ กูล่อมึงแน่ไอ้สัตว์ ไม่กูไอ้นี่เปลี่ยนใจ อันไหนเซตเบสกูไม่เหลือละ ล่อมึงนี่แหละ มีเปอร์เซ็นต์สูงว่าซารีน่าน่าจะปั่นอยู่นะ นี่ว่าหลังแมสเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมันหลบไปได้ไงวะ ก็เรียกว่าแจ้งเกิดก็เรียกว่าแจ้งเกิดแจ้งเกิดแต่รู้จักบอ ปั่นเครื่องไหนกันวะ นั่นนั่นแน่ลุมกันซะด้วย มีคนวิ่งฉีกไปนู่นละเห็นละเห็นขาแล้วเห็นตัวแล้วนี่ไงจิวจิววาเลนไทน์มึงอีกแล้วนะ ที่วันหนึ่งนี่กูเจอมึงกี่รอบนะจิว มานี่ มานี่อีบ้านนอกมานี่มาให้ลงทันซะดี แล้วสัญญาว่าจะไม่เจ็บตัวเยอะ มากนักไอ้เหี้ยโดนแล้วกู จะเอาไล่ไหนอะ จะทางไหนมึงก็โดนทางนึงอะจิว อู้บ้านฟ้าเลยเหรอบ้านฟ้าไม่มีไม้นะครับบอก ไม้แตกไปแล้วครับเพื่อน ไอ้เหี้ยวิ่งฉีกไว้สัตว์ โอ้ย รู้มากอันนี้รู้มากอันนี้ติดรู้มากอันนี้ติดรู้มาก ได้เลยเพื่อนจิว จิววาเลนไทน์ ถ้าเจอซารีน่าก็จะเป็นเรื่องดีเพราะว่าซารีน่าตายแล้วเอ้ยตายหมดเลยสามคนไปสองหมดเลยเนี่ย ตัวนี้แรงกว่า Hello my friend นอนไปก่อนนะ เดี๋ยวกูมา ไปหาตัวผู้ต้องหาก่อน น่าอยู่เครื่องนั้นแหละ เมื่อกี้เครื่องนั้นมันเสียการควบคุมเพราะว่า แต่ว่ามีคนอยู่ตรงนั้น ไอ้เหี้ยไม่มีเว้ย เอามันไปไหนอะ เฮ้ย ไปไหนอะโหล มันจะเนียนตลอดทั้งเกมนี้ไม่ได้นะ อ๋อ มันไปรอดึงกัน เป็นอย่างนี้นี่เอง อ้าว แล้วกูเจออีกาลีน่าแคสเทอร์ อะไรนะย่อใส่กู ได้ครับเพื่อน ได้เลยจะยอดยาหยี ได้เลยจะยอดยาหยี เดี๋ยวพี่จัดให้ไหม ไม่กูรู้มึงมีตายาก กูจงใจให้มึงอันนี้อยู่แล้ว เพราะว่ากูจะเอา Save the Best ตอนนี้มึงเจ็บแล้วยังไงก็ล่วงง่ายแล้วเพื่อน เอาใครก่อนดีอะ อืมหมั่นไส้ สวัสดีคนดูห้าคนด้วยครับ